ตัวนี้นะคะนักเรียนจำได้ไหมชื่อของเขาคือตัวอะไร ตัวชีอึดนะคะ นักเรียนอย่าจำสลับกันกับตัวนี้นะ อ่ะเป็นอะไรที่มีปัญหาสำหรับเด็กไทยนะคะ ตัวนี้ตัวนี้แล้วเดี๋ยวมีอีกตัวหนึ่งนะคะ คือตัวนี้คือมีปัญหามากเด็กไทยก็คือจำสลับสามตัวเนี้ยคืองงกันไปหมดเลยนะคะ ไม่เหมือนกันนะ ตัวนี้คือตัวชีอดนะคะ ตัวนี้คือตัวชีอึด ในขณะที่ตัวนี้คือตัวชีอึดนะคะเออเดี๋ยวได้งงจริงๆแน่นะคะ พยายามจดจำหน่อยนะลูกนะคะ จะได้ไม่งงมากนะคะ ตัวนี้ตัวชีอึดอย่างที่ครูเคยบอกไว้ว่าเมื่ออยู่พยางค์แรกเขาออกเสียงชื่อเสียงชอช้างใช่ไหมคะ แต่เมื่ออยู่ระหว่างคำพยางค์ที่สอง สาม สี่เป็นต้นไปเนี่ยออกเสียงไปไล่จืดเสียงจอจานถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยมาดูที่ช่องแรกกันเลยนะคะ ช่องแรกนะคะ วิธีการเขียนชีอึดนะคะ คือหนูต้องลากจากซ้ายไปขวาก่อนนะคะ เสร็จปุ๊บนะคะตาหวัดมาลงมาบนลงล่างอย่างนี้ แล้วก็ลากหางให้เขาหน่อยอย่างนี้นะคะ ตรงนี้ชื่ออารวมกันเป็นชานะคะ ต่อมาเหมือนเดิมเลยค่ะ ซ้ายไปขวาบนลงล่างบนลงล่างนะคะ ชื่อยาเป็นชา ต่อไปนะคะ ชื่ออเป็นชอชื่อยอเป็นเฉียวโชเฉียวชูชิวชื่อชีนะคะ มา มาฟังแท็กเสียงกัน
자, 자, 저, 저, 조, 조, 주, 주, 즈, 지.
โอเคนะคะ จบกันไปแล้วสำหรับเรื่องพยัญชนะในวันนี้นะคะ แต่ในชีตหนูยังเหลืออยู่อีกห้าตัวใช่ไหมคะ ไม่ต้องกังวลไปคลิปหน้ามีแน่นะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปคลิปหน้ากันนะคะ วันนี้เรื่องที่เราเรียนกันเนี่ยจบลงแล้วนะคะ แน่นอนว่าหลังจากเรียนจบเรื่องหนึ่งนะคะ เราก็จะต้องเป็นไงควิสนะคะ ถ้ามีใครบางคนยังไม่พร้อมสำหรับซัมชกควิซของเรานะคะ ขอให้นักเรียนรีรันดูคลิปนี้อีกรอบหนึ่งนะคะ แล้วก็เรียกว่ายังไงอะออกเสียงไปด้วยนะคะ เวลาได้ยินเสียงเวลาครูเปิดแทร็กให้ฟังนะคะ แล้วก็พยายามเขียนจนกว่าจะจำได้ว่า เออ ตัวนี้กับตัวเนี้ยรวมกันมันออกเสียงอะไรนะคะ อารมณ์แบบหลับตาแล้วนึกภาพได้เลย ถ้านึกถึงหน้านะคะ สระกับพยัญชนะนะคะ เออ ต้องอยู่ในหัวเราเลยนะว่าหน้าตามันเป็นยังไง ถ้าพูดถึงโซ นะคะ เออ หนูนึกออกหรือยังว่าหน้าตามันเป็นไง ถ้าระหว่างที่ครูพูดมาเนี่ย หนูยังนึกไม่ออกนะคะ หมายความว่าหนูเนี่ยต้องไปดูคลิปอีกรอบหนึ่งนะคะ ก่อนที่จะมาทำควิสเพื่อทดสอบความรู้ที่ได้เรียนไปในวันนี้ของตัวเองนะคะ มาค่ะ ใครที่พร้อมแล้วนะคะอะขอให้มาอยู่รวมกันตรงนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเนี่ยเราจะไปเจอกันที่ข้อที่หนึ่งนะคะ โอเคค่ะ ข้อที่หนึ่งของเรานะคะคำถามคำนี้เนี่ยที่หนูเห็นเนี่ยอ่านว่าอย่างไรนะคะ นักเรียนนับสามวิเหมือนเดิมนะคะ A B C D ตั้งใจนะคะ สาม สอง หนึ่ง หมดเวลานะคะคำนี้ตอบ A นะคะคำนี้อ่านว่า go นะคะ ส่วนข้อ B C D ไม่ใช่เลยนะคะ ข้อ B C D ไม่ใช่เลยนะคะ ต่อไปนะคะ ข้อที่สองนะคะ ข้อใดออกเสียงว่าสองนะคะ A B C D ข้อไหนลูก นับ สาม สอง หนึ่ง คำตอบคือข้อ D นะคะ ข้อแรกเนี่ยข้อ A เนี่ย ทิกึดกับ R ทิกึดเสียงทือใช่ไหมลูก ทือ R เป็นทา ต่อมาข้อ B นะคะ ตัวนี้คือตัวชีอึดใช่ไหมคะ ชื่ออเป็นชอ ชอตัวนี้แปลว่าฉัน อ่าชอหนึ่งชอหนึ่งกิติยามิดาอ่าฉันชื่อกิติยาอะไรแบบนี้นะคะ ต่อไปนะคะ ข้อสี่นะคะ มืออาเป็นมานะคะคำนี้เนี่ยอ่านว่ามานะคะ สี่เหลี่ยมแบบนี้นะคะ เสียงมอมา เพราะฉะนั้นไปดูที่ข้อสามนะคะ ข้อใดออกเสียงว่า P นะคะ A B C หรือ D คะ พร้อมนะ นับ สาม สอง หนึ่ง หมดเวลา ตอบข้อ B นะคะ ข้อ B เนี่ยออกเสียงว่า P ถูกต้องนะคะ ส่วนข้อ A เนี่ยนักเรียนถ้าใครจำสระอือกับสระอีสลับกันอาจจะตอบข้อ A ได้นะ ข้อ A เนี่ยมันไม่ได้ออกเสียงว่า P มันออกเสียงว่าพือนะคะ พือ ต่อไปข้อ C ออกเสียงว่าชื่อ ข้อ D ออกเสียงว่าชีนะคะ เพราะฉะนั้นไม่สับสนนะ ไปดูที่ข้อสี่พร้อมนะ คำนี้ที่นักเรียนเห็นอยู่เนี่ยอ่านว่าอย่างไรคะ A B C หรือ D นะคะ พร้อมนะจับเวลา นับ สาม สอง หนึ่ง หมดเวลาคำตอบก็คือข้อสี่นะคะคำนี้อ่านว่าเรียวนะคะ นักเรียนไม่ไม่ออกเสียงว่าละโยแบบนี้นะ no ไม่ได้นะคะ หนูรวบเสียงมานิดนึงเป็นเรียวนะคะ เกือบจะออกเป็นคำว่าโยแล้วอะมีเสียงรอเรือนิดเดียวนะคะเรียวอย่างนี้นะคะ ไปดูที่ข้อห้าพร้อมนะ ข้อใดออกเสียงผิด โอ้ ข้อนี้ยากนิดนึงนะคะ A B C หรือ D ตั้งใจดูดีๆนะคะ โอเคนะ นับ สาม สอง หนึ่ง คำตอบก็คือข้อ D นะคะ ทำไมถึงออกเสียงผิดล่ะ ข้อ D จริงๆเนี่ย ตัวนี้คือตัวอะไรลูก ตัวชีอดใช่ไหมคะ ชีอดเนี่ยเวลารวมกับสระที่มีสองขีดหรือสระอีนะคะ เขาจะออกเสียงเป็นอะไร ชื่อเสียงชอช้างใช่ไหมคะ แต่ตรงนี้เนี่ยเขามาบอกว่าคำนี้มันออกเสียงว่าเซียวใช่ไหมเซียวซึ่งมันไม่ถูกต้องนะคะ มันต้องเป็นเสียงชอช้างนะลูกเชียว เชียวแบบนี้นะคะ โอเคนะ A เนี่ยออกเสียงถูกแล้วนะคะทืออือเป็นทือนะคะ B ออกเสียงถูกแล้วพือยอเป็นเพียวถูกแล้ว ข้อ C ชื่ออเป็นชอ อันนี้หนูก็เจอแล้วนี่ข้อเมื่อกี้นะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้นะคะ นับคะแนนดูซิใครได้ห้าใครได้สี่ใครได้สามใครได้สองคะแนน ใครได้หนึ่งหรือใครไม่ได้สักคะแนนหนึ่งเลยต้องไปดูคลิปอีกรอบหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยเรื่องที่เราเรียนกันในวันนี้เนี่ย นะคะ โอเค เพราะฉะนั้นเรื่องที่เราเรียนกันในวันนี้เนี่ยครูคาดหวังว่านักเรียนเนี่ยจะหมั่นทบทวนนะคะ พยายามออกเสียงตามแทร็กที่ได้ยิน พยายามเขียน พยายามอ่านจนกว่าจะ มั่นใจนะคะว่า เอ้ย ตัวนี้เนี่ยเราเขียนได้ถูกต้อง อ่านได้ถูกต้องนะคะ ตรงนี้ถึงมันจะยาก ถึงมันจะเยอะไปหน่อย แต่ว่าถ้าเราตั้งใจครูเชื่อว่าไม่เกินความสามารถของเรานะคะ เราจะเก่งภาษาเกาหลีไปด้วยกันนะคะ ถ้าหนูตั้งใจครูเชื่อว่าหนูทำได้นะคะ เพราะฉะนั้นอยากให้หนูเชื่อมั่นในตัวเองนะตรงนี้ ถ้าเราเอาแต่สะกดจิตตัวเองว่าเราทำไม่ได้ ทำไม่ได้ มันก็จะทำไม่ได้จริงๆนะ ถ้าเราบอกว่าเราทำได้ เราทำได้ เราก็จะทำได้นะคะ เป็นกำลังใจให้นักเรียนที่คิดว่าภาษาเกาหลียากนะคะ หรือกำลังท้อว่าเอ้ยมันไม่น่าจะเหมาะกับเรา อยากให้ลองดูอีกสักตั้งนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ครูฝากไว้แค่นี้นะคะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปต่อไป